น้ำมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่งที่กำลังฮิตในตอนนี้ วันนี้ idea Meesopha ก็มี ห้า ประโยชน์เด็ดๆ เมื่อรู้แล้ว คุณจะต้องอยากดื่มน้ำมะพร้าวไปทุกวันเลยค่ะ เริ่มจากน้ำมะพร้าวดีต่อการทำงานของหัวใจ ในน้ำมะพร้าวจะไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมัน จึงดีต่อการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ประโยชน์ที่สอง น้ำมะพร้าวช่วยลดความดันโลหิต น้ำมะพร้าวจะอุดมไปด้วยวิตามินซี โพแทสเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อการควบคุมปริมาณโซเดียมในร่างกายได้ดี หากร่างกายมีปริมาณโซเดียมที่น้อยลง จะทำให้ความดันโลหิตลดลง ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง เราควรดื่มน้ำมะพร้าวสดๆจากลูก อย่างน้อยวันละหนึ่งลูก เพื่อควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติค่ะ ต่อไปเป็นประโยชน์ที่สาม ช่วยชะลอความแก่และลดริ้วรอยบนใบหน้า ในน้ำมะพร้าวมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ช่วยลดความเครียดและลดการถูกทำลายของเซลล์ต่างๆในร่างกาย และน้ำมะพร้าวยังมีสารเอสโตรเจนสูง ซึ่งจะช่วยเพิ่มคอลลาเจนและอิลาสติน ที่จะช่วยทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น นุ่มกระชับ ช่วยให้ผิวสดใสดูอ่อนกว่าวัยค่ะ มาถึงประโยชน์ที่สี่ บรรเทาอาการปวดศีรษะ สำหรับใครที่มีอาการปวดหัวไมเกรน การดื่มน้ำมะพร้าวก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่ง ที่จะช่วยลดอาการปวดหัวดังกล่าวได้ เพราะในน้ำมะพร้าวจะมีแมกนีเซียม ที่จะช่วยลดอาการปวดหัวไมเกรนให้ลดลงได้นั่นเองค่ะ และประโยชน์สุดท้ายช่วยในการลดน้ำหนัก สำหรับผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก การดื่มน้ำมะพร้าวถือเป็นอีกตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะในน้ำมะพร้าวจะมีแคลอรี่ต่ำ ไม่มีไขมัน และเอนไซม์ในน้ำมะพร้าวก็จะช่วยในการย่อยอาหาร และกระตุ้นการเผาผลาญไขมันได้ดีอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับประโยชน์ของการดื่มน้ำมะพร้าว แต่ก็ขอให้ดื่มน้ำมะพร้าวสดๆจากลูก และดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ควรเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที เพียงเท่านี้เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วล่ะค่ะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องดูแลตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ